โอ้เจ้าภาพ ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ นายแพทย์สุพิษกันชัยพร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา และก็คุณ ชนกฤษ ดี จิระรัศมี <coughs> คงจะฝากปัจจัย <coughs> ไว้ให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารมั่งเนี่ย ให้ได้บุญได้หลายนะลูกหลานเนอะ <coughs> หลวงพ่อ ได้พูดกับพระเมื่อวานนะ ถ้าหากว่า วันเสาร์วันอาทิตย์ วันพระ ออกไปฉันข้างนอก นะครับเป็นวันธรรมดา <coughs> ให้มาฉันข้างใน ถ้าหากว่าเรา ไม่ไปฉัน ข้างนอก ก็ทำให้ศาลาข้างนอกเศร้าหมองเหมือนกันนะลูกหลานนะเราไม่ได้ใช้ แล้วก็ถ้าว่าไม่ได้ฉันศาลาข้างใน <coughs> ศาลาข้างในก็เศร้าหมองอีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นสลับกัน วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระ ออกไปฉันข้างนอก แต่ว่า เสียง ที่หลวงพ่อพูด ศาลานอกรู้สึกจะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละเพราะมันศาลามันกว้างและอีกอย่างหนึ่ง เสียงรถ ก็รบกวน เสียงรถในถนน <coughs> ก็รบกวนในการฟังเหมือนกันนะ ถ้าว่าอยู่ข้างใน ที่มันแคบ เสียงคงจึงดีกว่า ที่อยู่ ข้างนอกนะ <coughs> พอหลวงพ่อเอง ตามปกติ ของหลวงตา ที่อยู่วัดป่าบ้านตาด <coughs> สมัยหลวงพ่ออยู่กับท่าน แต่ว่าช่วงหลังๆท่านมีเครื่องขยายเสียงก็คงจะ หลวงตาคงจะพูดในช่วงที่ สันจังหันเสร็จนะ ก็มีการพูดศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่ตอนก่อนสมัยหลวงพ่อยังอยู่กับท่านไม่มีเครื่อง ขยายเสียงไม่มีในวัด ในช่วงนั้น มีแต่ พอจัดอาหารเสร็จแล้วก็ให้พร แล้วก็พระก็ฉันอาหาร พอฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วศรัทธาญาติโยมผู้ที่ จะมาเข้ามาถวายของหรือแต่ว่ามาฟังธรรม มาปรึกษาธรรมะ ถามไถ่ธรรมะกับองค์หลวงตา ก็เข้ามาในช่วงที่ ฉันจังหันเสร็จนะ ขณะที่หลวงพ่อ อยู่ที่วัดแต่พอมาช่วงหลังๆท่านก็ให้ธรรมะ ตอนที่ฉันจังหันเสร็จ พอหลวงตาเนี่ย เป็นโรคหัวใจนะลูกหลาน <coughs> เป็นโรคหัวใจ ใครขับเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ไม่พอ พร้อมที่จะ ช็อกได้นะหลวงตา ท่านก็อยู่ด้วย ธรรมะของท่านบางทีท่านก็เจ็บหัวใจ บางทีเกือบไม่ได้ฉันจังหันก็มีนะบางครั้งที่อยู่บรรดานะ พอจะฉันจังหันเจ็บท่านปวด จนได้กลับไปกุฏิซะก่อน แต่ท่านก็ไม่ยอมไปหาหมอนะ <coughs> พอ ด็อกเตอร์เชา พอไปตรวจตาท่าน ตาของท่านเป็นต้อหินนะ อาจารย์หมออุทัย รัตเนน ปัญญารักษาท่านเขาก็เลยกระซิบกระซาบกันว่า ควรจะตรวจ หัวใจของหลวงตาด้วยนะ พอหลวงตารู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ หัวใจ เขาก็ตรวจเปิดดูแล้วใช่ เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอความดัน จากนั้นเขาก็ให้ยาถวายยาท่าน แบบ ถวายองค์หลวงตาพอนั้นท่านจึงได้ แสดงธรรม ในช่วงที่โครงการช่วยชาติเนี่ยทุกหลานนะ หลวงตารู้สึกว่าดีขึ้นอย่างมากเลย ที่หมอเขาให้การรักษาเกี่ยวกับ หัวใจของท่านนะ อันนี้ก็ จากนั้นท่านก็ได้ เทศนาว่าการไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อน อันนี้ท่านก็มาเล่า มากล่าว <coughs> ให้หลวงพ่อฟังเหมือนกันนะที่ท่านมาท่านก็มาเล่าเรื่องราว พอหลวงพ่อก็เลยได้ยินให้ฟัง จากนั้นท่านก็นี่แหละตอนฉันยังหันเสร็จเนี่ยท่านก็เทศ ให้พี่น้องประชาชนแต่สำหรับพระ ตั้งแต่ปี 22นะ ปี 22 2522รู้สึกการอบรมพระของท่านจะน้อย แล้วก็อบรมนานๆจะมีทีหนึ่งแล้วก็อบรมศรัทธาญาติโยมมากกว่า แต่ก่อนหน้านี้ท่านอบรมพระ พอวันธรรมดาเนี่ยท่านก็เรียก พระเข้ามา วันนี้ประชุมนะ พระก็ต้องมาประชุมกันแล้วก็ท่านก็ให้โอวาทให้ธรรมะให้แนวความคิด ถ้าใครจะถามท่านก็ถามได้แต่ก็ไม่มีใครถามหรอกว่าไม่มีใครกล้าถาม <laughs> เพราะท่านพูดล่วงหน้าไว้ก่อนหมดแล้ว เราปฏิบัติไม่ถึง เลยไม่มีใครถาม <coughs> นี่แหละ บางทีก็สมัยหลวงพ่อเขาไปใหม่ๆ ไปเข้าวัดป่าบ้านตาดบางทีก็3 วันก็มีนะลูกหลาน3 วันก็มี7 วันก็มีเพราะหลวงตา ไม่มีภาระไม่มีญาติโยมเข้ามา สมัยนั้น ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือหลวงปู่ขาว หลวงปู่ต่างๆใน รอบเมืองอุดร แล้วก็หลวงปู่ฟั่น ทางสกลนคร ศรัทธาญาติโยมพลังไหลไป แต่หลวงตายังเป็นพระน้อยพระหนุ่มอยู่อายุเพียง50 กว่าปี หลวงตายังเป็นพระน้อยพระหนุ่มอยู่ อย่างพระยังไม่มีอายุพรรษามาก ต่อมา ครูบาอาจารย์หลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝั้น ร่งโรยลงไปตามอายุสังขาร หลวงตามหาบัวก็เลย โดดเด่นขึ้นมา เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนเป็นส่วนมากเลยท่าน นี่แหละสมัยก่อนที่หลวงพ่อเข้าไป พระก็ไม่มาก โยมก็ไม่มาก ท่านยังให้ธรรมะ เทศอบรมพระ3 วันบ้าง4 วันบ้าง7 วันบ้างประมาณนี้แหละ ท่าน เรียกประชุมพระสงฆ์ จากนั้นเรื่องกิจวัตรข้อวัด ท่านก็พูดภาพรวมให้ทางฟังทั้งหมดควรจะปฏิบัติอย่างไร ท่านเห็นในสายตาของท่านเพราะ กลางวันตอนบ่ายๆ ตอนบ่ายโมงบ่าย 2 โมงเนี่ย ตอนเงียบๆท่านจะเดินนะ เดินรอบวัด เดินตะเวนไปเรื่อยดูกุฏิหลังนั้นกุฏิหลังนี้ ไปเดินเดิน ดูทางจงกรม ของพระ ตอนบ่ายๆเดินไปตามลำพังของท่าน บางทีก็นะพอตกกลางคืนตอนใกล้ค่ำ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็เดินอีกรอบหนึ่ง <laughs> พระในวัดนะต้องระเวียงระวังนะ อันนี้คือกฎระเบียบของหลวงตา ถ้าหากว่าเปิดไฟสายแมบ แล้วก็เดินเงียบ แล้วก็แมบต่อไปภายภาคหน้านั่นแหละหลวงตาแล้วให้ระวังนะกัน พระเนี่ยต้องสังเกตถึงขนาดนั้นแหละ หลวงตาเนี่ยจะไม่สายไฟทะเลทลาไปตลอดไม่ได้ แมบแล้วก็มองเห็น ไม่เห็นไม่มีงูไม่มีอสรพิษ ท่านก็เดินไปถึงจุดนั้นก็แมบต่ออีก หลวงตาใช้ไฟฉายนะ นี่แหละ เดินไปตามลำพังประมาณทุ่ม 2-3 ทุ่ม บางทีก็ 3-4 ทุ่ม ท่านเดิน ถ้าเราไม่มั่นใจตอนเช้าเนี่ย พอสว่างขึ้นมาเราก็ไปดูรอยเท้าด้วยดูรอยรองเท้าของท่าน ท่านไปที่ไหนเราต้องดูรอยรองเท้าใช่ <laughs> ดูเป็นรอยรองเท้าหลวงตาจริง ที่เดินมา เมื่อคืนนี่นะ นี่แหละ แต่สำหรับวัดของเราวัดหลวงพ่อมันที่มันไม่ราบเรียบนะมันที่เนินที่สูงที่ต่ำ โอ้ถ้าหลวงพ่อ เดินไปตะเวนพระดูพระเนี่ยคงจะลิ้นห้อยแล้วมันเหนื่อย เพราะวัดหลวงพ่อมันไม่เรียบราบเหมือนวัดป่าบ้านตาดใช่ไหมล่ะ ขึ้นโนนแต่ละเนินลงเนินแต่ละเนินโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ขนาด นั่งรถกอล์ฟนั่นก็ยังพอแรงกว่าจะถึงที่ได้ พระเณรหลวงพ่อเลยสบายหมดเลยหลวงพ่อไม่ได้ตรวจไม่ได้ดู องค์ไหนอยากจะนอนก็นอนสบายหมดไปไม่คิดว่าหลวงพ่อจะมาหมดไป นี่แหละพระทุกองค์นะพวกท่านทั้งหลายต้องสอนตัวเองนะ ถ้าไม่มีการ เคี่ยวเข็นตัวเองไม่สอนตัวเองนะ จะดีไม่ได้นะ แต่ของหลวงตาในท่านเคี่ยวเข็นด้วย ครูบาอาจารย์หลวงตาเคี่ยวเข็นด้วย แต่สำหรับหลวงพ่อเองหลวงพ่อเดินไม่ไหวแล้วมันที่มันกว้าง แล้วก็เป็นที่เนินที่ไม่เรียบราบไปต่างหาก ถ้าหากว่าพระ เณรพระทั้งหลายไม่สอนตนเอง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงมีหลวงพ่อมีแต่ให้คำแนะนำ แนะนำบอกกล่าวว่าควรปฏิบัติตนอย่างไร รักษาศีลรักษาศีลให้บริสุทธิ์นะ ให้มีสมาธินะให้มีสติกับอยู่กับตนเองอยู่ตลอดนั้น แต่กลับไปกุฏิแล้วนั่นแหละเป็นส่วนตัวนะทีนี้เราจะนั่งภาวนาเราจะเดินจงกรม เราจะปฏิบัติยังไง ต้องทำพระให้เป็น ให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะ แต่หลวงพ่อเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่หลวงพ่อห้ามนะไม่ให้พระใช้โทรศัพท์ห้ามใช้โทรศัพท์นะอย่าให้เราได้เห็นนะว่า ถ้าองค์ไหนใช้โทรศัพท์ต่อหน้าของเราเนี่ยเราจะไล่หนีออกจากวัด เอาโทรศัพท์แขวนคอไล่ออกไปพร้อมด้วยว่า แต่ที่มันอยู่ใน ไม่อยู่ใน ไม่หลวงพ่อไม่เห็นอาจจะปัดโทรศัพท์ทั้งวี่ทั้งวันก็ได้ หลวงพ่อก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ในจุดนี้ทางว่าพระ ไม่ตั้งใจพระไม่มีอยู่ในโอวาทพระไม่ภาวนานะ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ เพราะนั้น สรุปแล้วก็คือ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ถ้าจะเปรียบเทียบกับเหมือนมหาวิทยาลัยเปิดคือ มหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือสุโขทัยลักษณะอย่างนั้นแหละ คล้ายๆกับว่า ตัวเองต้องฝึกหัดต้องฝึกซ้อมต้องตรวจตราต้องค้นตำรา เมื่อได้ยินมาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ปรับปรุงกายวาจาใจของตน ถ้าจบทาง ถ้ารามคำแหงพวกเก่งก็เก่งจริงนะ ถ้าคนที่เก่งนะเพราะว่าค้นคว้ากว้างขวาง แต่ถ้าว่าจบ ธรรมศาสตร์จุฬาลักษณะนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นมหาวิทยาลัยปิด มีครูบาอาจารย์ทั้งวี่ทั้งวันแล้วก็ให้ตำราไปอ่านไปศึกษาแล้วก็มาสอบ เป็นวันๆไป แต่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยให้ตำราไปแล้วให้ไปค้นคว้าให้ไปศึกษา จากนั้นก็ นานๆก็อาจารย์ก็มาให้คำแนะนำ จากนั้นก็ไปสอบ ตามลำพัง อันนี้ก็คือ แนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นลักษณะอย่างนั้นนะพระเณรลูกหลานนะ คือไม่ได้เข้าครอบคือไม่ได้เข้าห้องเรียน มีแต่ให้การอบรมชี้แนะชี้นำเสร็จแล้วก็ตัวเองก็นำไปประพฤติปฏิบัติ สรุปแล้วก็คือสอนแบบผู้ใหญ่ สอนผู้มีความตั้งใจ ผู้ที่จะหวังพ้นทุกข์ในจิตในใจอยู่แล้วนะ เข้ามาศึกษานะจะไปได้ ถ้าว่าอ่องอแงป้อแป้อ่อนแออยู่แล้วเนี่ย เพียงแต่มาเข้ามากันนะ เพียงแต่ได้หัวโล้นกับผ้าเหลือง ว่าได้เป็นลูกไปปฏิบัติสายแบบสายหลวงปู่มั่นก็ได้เพียงแค่นั้นนะ นี่แหละอันนี้ก็เล่าเก่าให้พวกเราทุกองค์ได้ยินได้ฟังนะ เพราะว่าการปฏิบัติของเรา ถ้าหากว่าพวกเราไม่ใส่ใจไม่ศึกษาไม่ค้นคว้ามันก็อยู่เพียงแค่นั้นล่ะ ถ้าว่าตนเองค้นคว้าศึกษาถ้ายินครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อแสดงธรรมพูดให้ฟัง ตัวเองก็ไปค้นคว้าตำรับตำราบ้าง แนวชีวประวัติของครูบาอาจารย์บ้างแต่ละองค์หลวงปู่มั่นท่านเป็นยังไงอ่านประวัติหลวงปู่มั่นเรื่องอ่านปฏิปทา พระธุดงค์อ่านหยดน้ำบนใบบัวของหลวงตาอ่านประวัติหลวงปู่ฟั่น อ่านประวัติหลวงปู่ล่า แต่ละองค์ละองค์ ก็มาศึกษาประมวลดูจากนั้นก็ เปรียบเทียบกับพระไตรปิฎกอ่านดูในพระไตรปิฎกพระสูตร พระวินัยท่านปฏิบัติยังไงพระวินัยของ ในครั้งพุทธกาลท่านบัญญัติอย่างไรที่วินัย แล้วก็เรื่องพระสูตรต้องอ่าน ความเป็นมาของพระสาวกความเป็นมาของอุบาสกอุบาสิกา อย่างที่หลวงพ่อพูดกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังนะเรื่องชาดกต่างๆ เรื่องแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์พระเถระสมัยนั้นเป็นยังไงท่านปฏิบัติตนอย่างไร อย่างนี้แหละหลวงพ่อเล่าให้ฟังอย่างพระติสสะเข้าไป ที่บ้านนายช่างแก้วนะ ผลในสุดนกเรียน กินแก้วพระเถระไม่บอกอย่างนี้เป็นต้น ผลในสุดกันพระเถระกันนะโอ้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่เข้าไป สมาคมกับเราจะไม่เดินเข้าไปในชายคา บ้านของใครเป็นเด็ดขาดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านเข็ดขยาดท่านเข็ดหลาบ เกี่ยวกับการคบค้าสมาคมกับ คู่คน มันไม่ใช่แต่เป็น คุณอย่างเดียวมันเป็นโทษที่จะตามมาอีก นี่แหละสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเป็นบทเรียนอีกเหมือนกันการคบค้าสมาคมไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวอีกสักวันเขาด่าเราก็ได้ ผลที่สุดเขาด่าเราอีกต่างหาก บางทีเข้าใจผิดกันด่าอีกต่างหากเพราะนั้นอย่าเข้าไปใกล้เลยดีต่างคนต่างอยู่ ถ้าเขาจะพูดอะไรเขาก็ไม่กล้าพูดเพราะอะไรเพราะเราอยู่ห่างใช่ไหมล่ะ อยู่ห่างอยู่ในจังหวะห่างจังหวะไม่ใช่ห่างเตลิดเปิดเปิงนะ ถ้าห่างเตลิดเปิดเปิงก็ไม่ดีพุทธบริษัทสี่ห่างอยู่ห่างกันมากก็ไม่ได้ อยู่ใกล้ชิดกันเกินไปก็ไม่ได้เสียหายอีกเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้จังหวะห่างเนี่ยเราจะอยู่ในระดับไหน อันนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเหมือนกันนะ นี่แหละ พวกเราทุกๆท่านนะพระเณรทุกองค์นะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเป็น แนวความคิดแนวภาคปฏิบัติ สำหรับตนเอง มหาวิทยาลัยเปิด แนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นไม่มีการเข้าคอร์สไม่มีการสอบสืบสอบอารมณ์ แต่ถ้าว่ามีความสงสัยก็มาถามได้ถามครูบาอาจารย์ถามหลวงพ่อได้ปุ๊บเป็นเจ้าของวัด ผมภาวนาเป็นอย่างนี้เป็นยังไง แต่ไม่ใช่จะถาม กระล่ำกระเหลี่ยถามอยู่เรื่อยนะ ถ้ามันมีความข้องใจจริงๆนะจงค่อยถาม และอีกอย่างนึงก็ต้องอ่าน ธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวนะ ให้ข้าว่าตอบปัญหาธรรมของท่านนะเล่มหนาๆนะ เราอ่านดูให้จบเลย สมัยก่อนศรัทธาญาติโยมพระเณรถามท่านอย่างนี้นะ ในความคิดของเราเราก็อยากจะถามจุดนี้เหมือนกันนะ เราก็ได้แนวความคิด ได้จะได้สติได้ปัญญา จากที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้พูดไว้แล้วในตำราจากนั้นเราก็ใช่ เป็นเรื่องนี้ที่ เราก็อยากจะถามเหมือนกันนะแต่นี่เขาถามก่อนแล้วเนี่ยเราก็นำมาประพฤติปฏิบัติ เป็นแนวความคิดท่านให้ปฏิบัติอย่างนี้ท่านตอบอย่างนี้ ในคำถามที่ถามอย่างนี้ ล้วนแล้วแต่ใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ มันก็ได้สติได้ปัญญากับตนเองนะลูกหลาน ถ้าอยู่เฉยๆเราจะให้เกิดสติปัญญาเป็นไปไม่ได้นะมีแต่โง่อย่างเดียวนั่นนะถ้าอยู่อย่างนั้นนะ พวกลูกหลานเห็นไหมใครขี้เกียจเรียนหนังสือขี้เกียจศึกษา อยู่ตามลำพังนะเป็นผู้เฉลียวฉลาดเป็นผู้รอบรู้นะลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกเจ้าเคยเห็นไหม มันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นต้องใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ใฝ่ในการค้นคว้าตำรับตำรา ถ้า ค้นคว้าตำรับตำราอ่าน ชอบอ่านชอบศึกษาอย่างนั้นนะ จะมีสติมีปัญญานะ มีความรอบคอบเอาตัวรอดได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเอาตัวไม่รอดนะลูกหลานนะ ไม่ว่าแต่ลูกหลานพระเนรนะศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันซื่อบื้อสบาไปเรื่อยนะ เพราะไม่ได้รับการศึกษาเพราะนั้นพวกเราต้องค้นคว้าต้องศึกษานะ แต่หลวงพ่อเนี่ย ถามมาสิ หลวงพ่อรู้หลวงพ่อตอบได้ทั้งนั้นนะเว้นเสียตัวหลวงพ่อไม่รู้ ถ้าหลวงพ่อไม่รู้นะตอบไม่ได้ถ้าหลวงพ่อรู้นะตอบได้ทั้งหมด แต่จะให้รู้ทั้งหมดได้ยังไงไม่ใช่ชยัมพูใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเกี่ยวกับหลักพระธรรมวินัยเกี่ยวกับพระไตรปิฎกเกี่ยวกับ แนวปฏิปทาเนี่ยถามมาไปหลวงพ่อตอบได้ ถ้าจะว่าไปกันหลวงพ่อก็ขี้คุยไกลๆเหมือนกันนะลูกหลานเนาะ เอารับพรนะท่านนี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัมภสันทัง
ปาวาสิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพ มุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชัต ตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี โยโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดภระโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโด
ตุงคัสดาตเมธาวีสุขังสวทิคัตติ อายุงดัตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวะโหติยาทายัตปปัสสติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภวันตุเต อาทิตย์กว่าๆมันนี่ลูกเสียงหลวงพ่อไม่ค่อยดีนะลูกหลานนะเสียงแหบๆยังไงวะรู้จักว่าตัวเสียงตัวเองเสียงไม่ดีอยู่ มันเพราะมันแก่มันนะลูกหลานนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา